สวัสดีครับ ผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Warehouse สามสิบ อ่าถนนเจริญกรุงเขตบางรักครับ ก็คือซอยสามสิบไปแหละ นะโหมีมี มีกลอนล็อกเลย นะครับ <coughs> อันนี้ครับคือออรัมแกลเลอรี่หนึ่ง ออรัมแกลเลอรี่สอง นี่ครับสาม เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนมีงานแสดง ศิลปะหรือว่างานไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ เออแล้วก็สี่ Cost Unit Wood Wood อะไรไม่รู้ นี่ครับ Cost Unit ตรงข้างก็เป็นเป็นบริษัทชวนิชจำกัด นะครับ สามสามสองแกลเลอรี่ ไอ้สามสามสาม สามสามสองเลยอ่ะสาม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 ตัว ใช่ พี ที แกลเลอรี่ โอ้โห เป็นไงครับ ฝั่งนี้ตึกก็สวย นะครับผม ถ้า สนใจก็แวะมาได้ครับที่ Warehouse สามสิบถนนเจริญกรุง แล้วก็นี่ครับ ตึกอันนี้ <laughs> ปิดท้ายพอดี ข้างหลังก็เป็นโรงแรมเชอราตันครับผมโอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ